สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้แกนดามีเรื่องที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมาก นั่นก็คือเรื่องของ Pi Network ค่ะ โดยเฉพาะข้อมูลลึกๆจาก White Paper ของเขา ว่าตกลงแล้วเหรียญ Pi Coin เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นอะไรบ้าง วันนี้เราเลยเชิญผู้เชี่ยวชาญสุดพิเศษ คุณอ่องมาช่วยเจาะลึกข้อมูลให้เราฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ่อง
สวัสดีครับคุณการดา และสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับ ยินดีมากครับ วันนี้ผมสรุปข้อมูลสำคัญสำคัญจาก White Paper ของ Pi Network มาฝากกันครับ
เยี่ยมเลยค่ะคุณออง งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย ที่เขาว่า Pi Coin เนี่ยมันเข้าถึงง่ายกว่าเหรียญอื่นๆ จริงไหมคะ
จริงครับคุณการดา ใน White Paper ระบุชัดเจนเลยครับว่าคุณสมบัติหลักอย่างแรกคือ Accessible Mining หรือการเข้าถึงที่ง่ายครับ คือเขาออกแบบมาให้คนทั่วไปสามารถขุดเหรียญได้ผ่านมือถือเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ฮาร์ดแวร์แพงๆหรือใช้พลังงานไฟฟ้ามหาศาลเหมือนกับ Bitcoin ครับทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และกระจายโอกาสให้คนทั่วโลกเข้าถึงได้อย่างยุติธรรมครับ
อ๋อ แบบนี้ใครๆ ก็มีส่วนร่วมได้ง่ายๆเลย แล้วในแง่ของการใช้งานล่ะคะ ทางพายเขามองภาพไว้ยังไงบ้างคะ
สำหรับเป้าหมายหลัก เขาต้องการให้ Pi เป็น Medium of Exchange หรือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนครับ วิสัยทัศน์ของเขาคือการสร้างระบบนิเวศแบบ Peer-to-Peer ที่ครอบคลุมที่สุด โดยให้ Pi เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะใช้แลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าแจกเหรียญง่ายๆ แบบนี้ มูลค่าของเหรียญจะไม่ลดลงเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ใน White Paper เขาจึงมีเรื่องของ scarcity and value หรือความขาดแคลนและมูลค่าเข้ามากำกับครับ โดยจะมีกลไกที่เรียกว่าการ halving หรือลดรางวัลการขุดลงเมื่อมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้น สิ่งนี้ออกแบบมาเพื่อสร้างความรู้สึกขาดแคลน เพื่อช่วยรักษาหรือเพิ่มมูลค่าของเหรียญในระยะยาวนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มีการควบคุมปริมาณด้วย แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ มั่นใจได้แค่ไหน
หายห่วงได้เลยครับ เพราะระบบของ Pi Network ใช้อัลกอริทึมที่เรียกว่า Stellar Consensus Protocol หรือ เอส ซี พี ครับ ซึ่งจุดเด่นคือมีความปลอดภัยสูง ทำธุรกรรมได้เร็วและขยายขนาดได้ดีโดยไม่เปลืองพลังงานครับ นอกจากนี้ผู้ใช้งานอย่างเราๆ ที่เรียกว่า Pioneers ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เครือข่าย ผ่านการทำวงแรงความปลอดภัยหรือ Security Circle ได้ด้วยครับ
สุดยอดเลยค่ะ ถือว่าเป็นระบบที่ให้ความสำคัญกับผู้ใช้งานจริง ๆ สุดท้ายนี้ อยากให้คุณอ่องสรุปสั้นๆ ถึงความเป็นเจ้าของเหรียญหน่อยค่ะ
ได้ครับ ในเชิงเทคนิคพายมีคุณสมบัติของคริปโตมาตรฐานครบถ้วนครับ คือมีความเป็นเจ้าของที่แท้จริง เก็บในกระเป๋าดิจิทัลที่มี private key ที่ไม่สามารถถูกยึดได้หรือ unseizable และเมื่อธุรกรรมถูกบันทึกลงบล็อกเชนแล้วก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือย้อนกลับได้ หรือที่เรียกว่า immutability นั่นเองครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะคุณอ่อง วันนี้ต้องขอบคุณคุณอ่องมากเลยนะคะ ที่มาสรุป White Paper ของ Pi Network ให้เราฟังแบบเข้าใจง่ายสุด
ยินดีมากครับคุณการดา
ๆ สำหรับเพื่อน ๆ ที่ดูคลิปนี้จบแล้ว คิดเห็นยังไงกับอนาคตของ Pi Network ก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้สำหรับวันนี้กานดาและคุณอ๋องต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ